จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานแฟนมีตนะครับครั้งแรกของ lisablackpink นะครับที่จัดที่ประเทศสิงคโปร์นะครับนอกจากความสวยและความน่ารักขี้เล่นของสาวลิซ่าแล้วนะครับการแสดงในโชว์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับและที่พิเศษสุดนะครับก็คือการเต้นโชว์เพลงนะครับปูหนีบอีปินะครับของศิลปินลูกทุ่งสาวพรจันทพรนะครับทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดไม่คิดว่าลิซ่าจะหยิบเพลงนี้ขึ้นมาโชว์ หลังจากนั้นนะครับน้องพรเนี่ยเจ้าของบทเพลงปูหนีบอีปินะครับก็ได้ออกมาอัดคลิปนะครับขอบคุณผ่านช่อง TikTok นะครับโดยใส่แคปชั่นว่าน้ำตาแห่งความสุขเราไม่ได้ดังเลยเพลงก็ไม่ได้มีคนรู้จักทั่วโลกแต่พรขอขอบคุณพี่ลิซ่าผู้เป็นที่รักของทุกคนที่นำเพลงปูหนีบอีปิเนี่ยไปเต้นที่สิงคโปร์
ร้องไห้เลยคือ เราก็เป็น คนคนหนึ่งที่แบบเป็นแฟนคลับ พี่ลิซ่านะคะ ขออนุญาตที่พูดไม่รู้เรื่องคือแบบดีใจมากๆตื่นนอนมาร้องไห้เลยคือเป็น เป็นอะไรที่งงมาก ขอบคุณไปทางพี่ลิซ่านะคะที่เอาเพลงปูหนีบอีปิ ไปเต้นอีกแล้วนะคะ รายการแรกก็เป็นรายการที่เกาหลีที่พี่ลิซ่าเอาไปเต้นมันทำให้ ชีวิตเราแบบ มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้เพลงมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ครั้งที่สองพี่ลิซ่าเอาไปเต้นที่แฟนมิตที่สิงคโปร์ก็แบบเห็นเมื่อเช้าเออเห็นเมื่อเห็นเห็นตอนตื่นนี่แหละไม่ใช่เห็นเมื่อเช้า ร้องไห้เลยขอบคุณมากๆนะคะเออแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงร้องไห้ก็
หลังจากลงคลิปไปนะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนั่นนะครับอาทิเช่นทุกคนรับรู้ได้รวมถึงน้องลิซ่าเองก็เช่นกันค่ะความรู้สึกดีใจมากๆบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่หมดดีใจแทนน้องพรด้วยครับน้ำตาไหลตามปลื้มเพราะชอบเพลงลิซ่ามากๆและเพลงน้องพรก็ดังในไทยเช่นกันค่ะ